ได้เขี่ยบอลก่อนนะครับเป็นของตัวเองนะ
ไหน หนึ่งสองสาม
ทางด้านเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับด้านปีกซ้ายนะครับโอ้โหลูกนี้ นิดเดียวครับ ประตูทางด้านผู้ปกครองนี่ super save เลยนะทุกทีผมเห็นโอ้โห
ระวัง
การเซฟบอลนะครับ ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรไม่ตรงนะ เดี๋ยวครับออกด้าน ออกไปทางด้านปีกขวาส่งมาครับ
โป๊ะ
โอ้โห อันนี้จะ ส่งบอลไปทางด้านปีกขวานะครับด้านมุมนะครับ ตรงนี้ออกไปนะครับออก อ่าลูกนี้โอ้โหนิดเดียวครับหลุดไปนิดเดียว
เอ้ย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 
ออกสนามไปครับ พี่ก้องพี่จิว มาวินครับออกจากแท่นบาสครับ พีทออกจากแท่นบาสครับเดี๋ยวลูกฟุตบอลโดน
โอ้ย
อ่าพีทออกสนามไปครับออกนะครับ
เอ้ยยา
โอ้โหเซฟครับ อ่านะครับลูกนี้ อ้าวผมงงนะลูกนี้ต้องแทงตัวเอง โอ้โห
ดูไม่ทันว่ะ รีเพย์ใหม่ได้ไหม
โอ้โหลูกนี้เข้าไปตรงต้นเข็มนะฮะไม่ได้เข้าประตูเลย อ่าตอนนี้นำไปแล้วนะครับคุณก็บอกนะครับคุณก็บอกคะแนนครูนำไปแล้ว หนึ่งลูกนะครับ อ่าครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห นิดเดียวนิดเดียว เข้าใจผิดกันนิดเดียวฮะ อ้าวนะครับโอ้โหด้านปีกซ้ายนะครับชิดตรงกลางโอ้ไม่พ้นเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟแน่นอนมากเลยครับ อ่าลูกนี้ไม่ได้นะครับผอจะส่งในแดนของตัวเองนะครับเพราะแดนของครูนะครับลูกนี้ออก โดนครู ลูกนี้ไม่ผ่านลูกนี้ออกข้าง ดาบช่วยมองหาเพื่อนร่วมทีมครับโอ้โหนะครับ
เฮ้ย
ดูตอนสมัยหนุ่มๆนะโอ้โหฟิตปิ้งกว่านี้นะฮะ โอ้โหลูกนี้ โอ้ ส่งข้ามหัวแมสซี่ผมไปแมสซี่บอกว่าอ่า นะครับเตะในแดนของครูนะครับ ส่งด้านข้างออกโอ้โหส่งมาหาครูออกด้านไหลออกปีกขวามาลูกโอ้โหไม่ผ่าน
อ้าว
เซนเตอร์ฮาล์ฟดีจริงๆนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้ต้องส่งออกด้านข้างนะครับ ส่งด้านข้างนะครับตรงนี้ พี่พบครับพี่พบมาวินออกจากแท่นบาสครับเดี๋ยวลูกบาสโดนลูกบอลโดนครับ นักเรียนครับถอยครับ อ่านะครับส่งมาโอ้โห
อืม
ต้นมหาการนะครับตอนนี้
ตกใจ <laughs> ตกใจ
โอ้โห super save เลยนะครับ ตรงนี้โอ้โหตรงนี้อ่าไม่ได้ครับโอ้นะครับ ส่งมาเอาเลยครับโอ้โหการเล่นทีมนี้โอ้โหแน่นอนมากเลยครับ ส่งลูกไปเรียนด้วยฮะฟุตบอลนะครับรับสอนด้วยและจับด้วยฮะ
ปิ้ว กลัวเจ็บหัว
โอ้โห
โอ้เบอร์แปด
โอ้โห
เบอร์แปดสู้สู้
แน่นอนนะลูก ลูกนี้โอ้โหลูกนี้
เอ้ย
มีพวกมีพวก เปิดยาวๆมาผ่านเลยนะครับอ่า โอ้เมสซี่บอกว่าเพียงเท่านั้นไม่เลยแล้ว ไม่แข่งแล้ว อ่าลูกนี้ออกข้างไปนะครับผู้ปกครองส่งข้างไปทีเดียวไม่ได้เตะในแดนของตัวเองนะครับ
อีกสี่นาทีเหรอ
ทางด้าน ออกมาด้านปีกซ้ายนะครับหลุดไม่ดีครับออกด้านหลังไป อ่านะครับผู้ปกครองจะส่งในแดนตัวเองด้าน ปีกนะครับออกด้านปีกซ้าย โอ้ไม่ผ่านโอ้นี่โอ้โหนะครับ อืม อ่าใครเหนื่อยแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้ตลอดเลย
ใครช่วยขยับโกให้มันเข้าทีดิ
ไม่มีลิมิตครับผมในการเปลี่ยนนะครับ ออกด้านปีก อัพเลยนะครับเมื่อกี้ ต่างคนก็ต่างคนโตครับไม่เป็นไรฮะ อ่ามาแล้วยิง
เมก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 
ผ่านครับ โอ้ลูกนี้ออกข้างไปครับ โอ้โหเหนียวแน่นมากครับกองหลังเนี่ย
ไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่าลักษณะไม่เหมาะ เจี๊ยบคุณแฟนเรา <coughs> ต้องไปเปลี่ยนเสื้อ
ออกข้างไปนะครับ โอ้โหนะครับลูกเซฟมาอีกแล้วนะครับ อาจารย์ชินราชนะครับ อ่าผู้ปกครองครองบอลอยู่มองหาเพื่อนร่วมทีมนะครับโอ้ยังมีการปะทะกันนิดหน่อยครับมองโอ้โหลูกที่หลุดไปด้านปีกซ้ายยิง โอ้ ถ้าหลุดมาเมื่อกี้ไม่แน่ขึ้นตะข่ายเลยนะครับ
อีกนิดนึง
โอ้โหเมื่อกี้ เราได้บอลครองบอลโอ้โหไม่มีใครครับ
ดีมาก
ผู้ปกครองได้บอลด้านปีกซ้ายนะครับส่งเข้ากองกลางหรือเปล่าหลุดไม่หลุดครับ ออก
เอาเร็ว
กองกลางไหม
เอา
ลูกนี้ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน โอ้นะครับ ได้บอลส่งมาด้านกองกลางนะครับ
ตาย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 
โอ้โหไม่พ้นนะครับลูกนี้โดนสกัดหรือเปล่านะครับ อ่าตรงในแดนของผู้ปกครองนะครับ โอ้ มาแล้วครับ โอ้โหนะครับเทคนิคเลยนะครับล้วนๆ
เฮ้ย
โน่แฮนนะโน่แฮน ตรงนี้แฮนนะ
ฮะ
อ่า อ่าเชิญครับเชิญครับ ไม่ต้องมาเปลี่ยนไม่ต้องมาเปลี่ยนกับผมครับผมลงมาได้อยู่แล้วครับ กลางสนามไม่มีประตูครับ
ตายแน่ตายแน่
ไม่มีประตูนะ
ตายแน่ ตายแน่แน่
ออกข้างไปครับเตะได้แรงได้นะครับ
เมฆเมฆ เฮ้ยเสียวเว้ย โอ้ยปาแล้วปา
นะครับ โอ้โหท่าสวยครับบอลไม่สวยช่างมันครับเอาท่าไว้ก่อนนะครับ อ่าครับผู้ปกครองแยกบอลนะครับเลี้ยงออกมามองหาเพื่อนร่วมทีมครับ กองกลางตัวหนึ่งแยกเอามองด้านปีกแล้วจะบอลส่งปีกตรงนี้ออก
เอ้ย
อ่าแมสซี่เมื่อกี้ไปเติมน้ำมานะครับแต่ว่า อาหายน้ำไปเติมครับตอนนี้ได้ลงต่อแล้วครับ เอาละครับ โอ้โหลูกนี้ไม่ผ่านดักด้วย
นี่ เร็ว
โอ้โหนะครับลูกนี้ กระพริบตาไม่ได้นะครับผมบอกก่อนท่านที่ดูนะครับกระพริบตาไม่ได้เลยนะครับแมตช์ต่อแมตช์นะครับนาทีต่อนาทีเลยนะครับ
อุ๊ย เจ็บเลยอ่ะ
การประทะเป็นเรื่องธรรมดา
โดนโดนเท้าโดนส้นเท้าเขา
อ่านะครับไม่เป็นไรฮะ
อะไรกันเนี่ย
โอ้โห ผมบอกแล้วอย่ากระพริบตาครับบอกแล้วครับ เวลาต่อเวลา ถ้าไปแข่ง พริบตาไม่ได้เลยนะครับดูลูกอ่ะ
อีกสักลูกอีกสักลูก
ตอนนี้ผู้ปกครองนำไปแล้วสองต่อหนึ่งนะสองต่อหนึ่งโอ้โหนะครับอย่ากระพริบตาผมบอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เพราะถ้า
เฮ้ย
ไม่มี
เมฆ
อ่าลูกนี้ออกไปครับ ผู้ปกครองจะได้จะได้เตะคะแนนของตัวเองนะครับ อ่าส่งไปนะครับ อ่าตรงนี้
มันมากเลย
เอานะครับส่งนะครับส่งด้านข้างนะครับ
ไม่อยู่สามีล้มเมื่อกี้
มีหาเปไม่ทันจับขาลากออกนอกสนาม
ตอนนี้เราสองต่อหนึ่ง
พูดจบเสียดาย
แม่งเนี่ยนอกจากใส่สนับนี่หมดแล้วนะยังมีกระจับด้วยนะ
เร็ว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 
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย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 
เร็ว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 
อ่าตอนนี้นะครับทุกคนลงแล้วสองต่อหนึ่งนะครับสองต่อหนึ่ง
ไปลูกเดินเดินเร็ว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 
ยังครองบอลอยู่นะครับโดยกองบอลมาที่สิบออกมาเลี้ยงหนีแล้วปีกซ้ายปีกซ้าย โอ้โหตรงนี้
ไม่
อ่านะครับออกมาด้านแบ็คนะครับ
โอ้เอา ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ เอาเดินเดิน กบตัวเบ้อเร่อเลย
อ่าครับลองบอลทีนะครับโอ้โหหลุดออกมาไม่ผ่านนะครับ เป็นเจ้าแบ็คนะครับ
เดินเร็ว
ตอนนี้ครับหนีไม่ได้นะครับเป็นที่นะครับ อ่าไม่ไหวนะครับ เปลี่ยนนะครับตอนนี้คนเริ่มเปลี่ยนตำแหน่งลงแล้วครับ ตอนนี้เป็นลูกเบสิกเลยนะครับลูกนี้ตั้งไว้เลยนะครับ
โอ้ กะเอาลงแป้นบาสนั่นน่ะ
นะครับดูเลยได้บอลคลองบอลออกมา เอาหลุดไปยังอยู่นะครับยังได้บอลอยู่นะครับคลองด้าน อ่านะครับโซด้านปีกซ้าย เบสิกนะครับ ปั้งลูกนี้ไม่เป็นไรครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับหมด ช่วงเวลาครึ่งหลังเราจะได้ดูแชร์บอลนะครับจนกว่าคุณครูประถมเตรียมด้วยนะฮะสำหรับปีฮะ
คุณยูไปไหนเนี่ยคุณยู
อ้าวหมดเวลา
เย้
ความน้อยใจ
สามสี่
ขอบคุณนะให้กำลังใจ
ฮะ
อ่า
โอ้ สามตัว สามตัว
เสียท่านประธานครับ อ่ะไม่ได้ไม่ได้ผมเสียนะเสีย